4 ผลไม้ต้องห้าม แม่ลูกอ่อนห้ามกินเด็ดขาด Family Man คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย คลิปนี้สนับสนุนโดย Figo Baby Thailand ผลิตภัณฑ์สำหรับทารกและเด็ก ความยากลำบากของแม่ตั้งครรภ์จนถึงคลอด คือเรื่องอาหารการกิน เพราะสิ่งที่กินทุกอย่าง คุณแม่กินเข้าไปลูกน้อยจะได้รับโดยตรง และสำหรับแม่ลูกอ่อน ห้ามกินผลไม้อะไรบ้าง วันนี้จะมาแชร์ให้ฟังครับ 1. ทุเรียน คนโบราณเชื่อว่า เวลาแม่ให้นมลูกกินทุเรียน จะทำให้แม่เกิดอาการปวดหัว เช่นเดียวกับขนุน แต่มีความรุนแรงมากกว่า เพราะอาจทำให้หมดสติ หรือไม่ก็ทำให้คุณแม่รู้สึกปากแข็ง ทั้งยังรู้สึกอีกว่า ทุเรียนจะทำให้แม่ลูกอ่อนไม่มีน้ำนม จนเกิดการจุกเสียดแน่นท้อง ซึ่งในหลักวิทยาศาสตร์ เนื่องจากในทุเรียนเต็มไปด้วยแป้งและน้ำตาลที่ให้พลังงานสูงมาก อีกทั้งยังเป็นอาหารที่มีฤทธิ์ร้อน การรับประทานทุเรียนมากๆท่ามกลางอากาศร้อนๆอาจทำให้เกิดอาการร้อนในจนไม่สบายได้ คุณแม่ลูกอ่อนควรเลี่ยงไว้ก่อนครับ 2. ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่จะทำให้เกิดแก๊สกับลูกน้อยได้ทำให้ระบบการย่อยอาหารของลูกน้อยมีปัญหา หากคุณแม่กินผลไม้จำพวกนี้เข้าไป แล้วเกิดอาการดังกล่าว ให้หยุดกินทันที แล้วค่อยไปปรึกษาคุณหมอต่อ เพราะการที่ลูกไม่สบายตัวท้องอืด ลูกน้อยจะงอแง ดื้อไม่ยอมนอน รู้สึกไม่สบายตัวเป็นอย่างมาก 3. ขนุน เวลาที่แม่ลูกอ่อนกินขนุนมากเกินไป คนโบราณเชื่อว่าจะทำให้เกิดการปวดหัวอย่างรุนแรง ท้องเสีย อาเจียน และที่สำคัญไม่มีน้ำนมให้ลูกน้อย 4. ผลไม้ตระกูลส้ม จะไปรู้ว่าผลไม้ตระกูลส้มที่อุดมไปด้วยวิตามินซี และคนส่วนใหญ่ชอบกิน แต่สำหรับแม่ลูกอ่อนให้นมลูกน้อย ควรเลี่ยง แม้กระทั่งผลมะนาว กีวี สตรอเบอรี่ สับปะรด และองุ่น เพราะถ้าแม่กินผลไม้พวกนี้เข้าไป ลูกดื่มนมเข้าไปจะได้รับสารอาหารอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ เป็นผื่นผ้าอ้อม การระคายเคืองทางเดินอาหาร ท้องเสีย หรือแม้แต่อาเจียนได้ อย่างไรก็ตาม หากมีความผิดปกติกับลูกน้อย ควรที่จะไปพบแพทย์ดีที่สุดครับ ลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ